สวัสดีค่ะ วันนี้มางานแต่งนะคะ มางานแต่ง ถ่ายขวดเบียร์ถ้าขวดเหล้าขวดเบียร์แต่ถ้าเบลอ มีท่าเดยวเบบเลอร์เบลอไม่เป็น ก็ตอนนี้ภาพรวมๆแต่ว่าตอนนี้กำลังจะกลับ สวัสดีค่ะ อันนี้เพื่อนเจ้าสาวใช่ไหมคะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ แจกแกงนะคะ แกงข้าวคั่ว แกงข้าวคั่วนะคะ งั้นเดี๋ยวขอหนึ่งถุงนะ
พอไหมคะ
พอแล้วค่ะ โอเคค่ะ เออ บันทึกคลิป บันทึกคลิป อันนี้ชื่ออะไรคะ เพื่อนเจ้าสาว ชื่อน้องอะไรคะ ชื่อน้องนุ่น อันนี้น้องออยนะคะ <laughs> ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพื่อนของลูกสาว เดี๋ยววันนี้พอกินเสร็จก็กลับบ้านกัน เดี๋ยววันนี้สาวดอยก็พา พาเลาะกลับไป โอเคค่ะป่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกัน อ๋อ ยืนคุย เดินมาด้วยกัน ไป กลับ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 
แหละเด้
ได้แล้วแกงหนึ่งถุง อ่ะเดี๋ยวเด็กแค่เราเหมือนกันปะไงพี่บือปุ๊บบือแม่ ไปกำลังจะเดินทางกลับค่ะ นี่เดินตามซอกตามบ้าน วันนี้ ไหนๆก็มางานแต่ง อ้าวนี่แวะเก็บบรรยากาศรอบบ้านนี่ใบอะไรเอ่ย ใบด่างเต็มอยู่นี่ของเพื่อนบ้าน อ้าว อันนี้ใบอะไรเอ่ย ใครรู้จักมั่ง เนี่ย เห็นไหม ดูใบอะไรเอ่ย ดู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  โอ้สาวดอยก็เพิ่งจะเคยเห็น อุ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเก็บซะเลย อ้าวใครรู้จักมั่ง ใครรู้จักบ้างคะ อันนี้สาวดอยก็ไม่รู้จักเหมือนกันไอ้นอมีพระกุ้ยทำไมเลย
หูแจ้ง
ฮะ
หูแจ้ง
หูช้าง อ๋อ โอ้โอ้
哎，那么铺子给他们的不来去了，那个钱呢？那么。
อืมอืมนั่นพอผู้หาซาละเกะเราจะบอก อ่ะโอเค ไป กลับ ไปแตะไป กลับกลับหนู นี่ เก็บบรรยากาศรอบๆ อันนี้ของเขานะ ของเพื่อนบ้านนะ ใบด่างใบอะไร อุ้ยเต็มเลย ไป เรากลับกัน กลับกลับกลับ เก็บบรรยากาศเร็ว กลับบ้าน เดินซอ เดินเลาะนะ เดินเลาะตาม เดินเลาะเลาะเลาะตามบ้านเขานี่แหละ